ไปดูความเดือดร้อนของชาวสวนปาล์มน้ำมันที่จังหวัดกระบี่กันบ้างนะครับได้ถูกคนร้ายนะครับได้มีการตัดขโมยผลปาล์มน้ำมันเป็นประจำเนี่ยอยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่นะครับว่าให้ลงพื้นที่เนี่ยไปปราบปรามโดยด่วนครับ เหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับขออภัยครับเกิดขึ้นที่จังหวัดพังงานะครับโดยทางด้านของนายเกรียงไกรทองสมผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่ที่ 7 ตำบลกระโสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาครับพร้อมด้วยนายสุกิจพลบุญครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่ที่ 8 ตำบลกระโสมอำเภอตะกั่วทุ่งเช่นเดียวกันครับก็ได้นำผู้สื่อข่าวนะครับไปพบกับเกษตรกรที่ทำสวนปาล์มน้ำมันนะครับในพื้นที่บ้านในงบหมู่ที่ 3 ตำบลตากแดดอำเภอเมืองพังงาซึ่งก็กำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักครับจากเหตุการณ์ที่กลุ่มคนร้ายนะครับได้มีการลักลอบเข้ามาตัดนะครับขโมยผลปาล์มน้ำมันนะครับในสวนออกไปขายเป็นประจำนะครับซึ่งในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เขาบอกว่าเจ้าของสวนเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับ จากการสอบถามนะครับเจ้าของสวนปาล์มน้ำมันนะครับชื่อว่านายอังกูลครับอายุ 33 ปีครับก็ได้เล่าให้ฟังครับว่าสวนปาล์มน้ำมันของตนเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 ไร่กว่านะครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการถูกตัดถูกขโมยไปจากโจรนะครับเป็นประจำครั้งละประมาณ 400-500 กิโลกรัมล่าสุดเนี่ยตนเองเนี่ยก็มาเจอกับโจรซะก่อนนะครับหรือว่าคนร้ายนะครับได้ตัดแล้วก็เนี่ยหลบหนีนะครับเอาซ่อนไว้ป่าข้างทางนะครับที่ข้างป่านะครับแล้วก็มีการเขาเรียกว่าโค่นเนี่ยบางต้นเนี่ยโดนโค่นแล้วนะครับ ซึ่งตนเองเนี่ยก็ได้ซุ่มนะครับจับผู้ต้องสงสัยแล้วก็เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพังงาครับให้ดำเนินคดีแล้วก็อยากจะฝากนะครับไปยังผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการช่วยกันสอดส่องดูแลปราบปรามนะครับให้สำหรับกลุ่มคนร้ายเนี่ยไม่อาละวาดอยู่แบบนี้อยากจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดนะครับเพราะว่าโจรพวกนี้เนี่ยอยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้อาวุธมาปกป้องทรัพย์สินของตนเองแล้วก็ฝากไปถึงกลุ่มคนร้ายหรือว่ากลุ่มคนที่ขี้ลักขี้ขโมยนะครับให้เลิกนิสัยพฤติกรรมแบบนี้นะครับเพราะว่าจะสร้างความเดือดร้อนนะครับให้กับชาวสวนนะครับก็อยากที่จะฝากว่าไปหาทำนะครับอาชีพที่สุจริตดีกว่ามันลักขโมยแบบนี้นะเผื่อบางทีชาวบ้านอาจจะให้ลูกปืนไปรับประทานเนี่ยก็เป็นการปกป้องทรัพย์สินของเขาก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับเป็นการ
ใช่ค่ะ อืม เดี๋ยวก็เป็นเรื่องเป็นราวกันอีก
ป้องกันตัวนะครับแต่ว่าอาวุธปืนก็ต้องได้รับการอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ